ไปทุกคนเราจะพาทุกคนมาชมป่าชายเลนกันค่ะ ไปค่ะทุกคน
มันติดทะเลเลย
เดี๋ยวเราจะชมป่าชายเลน อาการอนุรักษ์ธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมความสวยงามของป่าชายเลนนะคะ บรรยากาศก็สุดแสนจะดีดีทุกคน เราอาจจะทำคลิปนี้ยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนที่น่ารักค่ะ เราพาทุกคนมาชมป่าและก็ธรรมชาติอันสวยงาม
นี่ปูเต็มหมดเลยปูสีฟ้า
อันนี้ไข่ไข่ใช่ปะไข่ปูใช่ปะอ่ะถือกล้องนี้ปะ
ปูนู่น ปูเต็มเลยเห็นไหมแม่ดูดินี่แหละปูฟ้าเต็มหมดเลยเห็นไหมเนี่ยนี่
จะถ่ายเอาของดิอ่ะ
นู่นนู่นนู่นปูนี่แหละที่ปูที่จะโตเป็นปูแบบปูทะเลปูมา
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีดีเราพาทุกคนมาชมป่าชายเลน บรรยากาศที่จะแสนงดงามแล้วก็อากาศเย็นสบายเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตามเรามาเลยค่ะทุกคนเราลงมาลึกไปไหมพ่อ
หืมก็ไปทางที่เขาทำไว้นี่แหละมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
มันปลอดภัยอยู่แล้ว
แล้วเราไปด้วยกันด้วยกันค่ะทุกคน ดูธรรมชาติค่ะทุกคน สวยงามมากๆ รอบๆ สวยงามมากเลย พ่อค่อยๆใส่กล้องนะ พ่อจะใส่กล้องได้ไหมก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ช่วงนี้เป็นตอนกลางวันนะคะ น้ำก็จะลดค่ะทุกคน เดี๋ยวตกค่ำมา น้ำก็จะขึ้นมานะคะ เราไม่รู้ว่าน้ำขึ้นสูงแค่ไหนนะคะทุกคนสะพานมันหักพ่อไปไม่ได้ตรงนั้น
ขยับไปอีกนิดดิลองไปดูใกล้เมื่อเราเดินมาสุดทาง
โอ้โหตรงนี้มาดูทุกคน ปูเยอะมากๆเลยเนี่ยทุกคน นี่แหละคือธรรมชาติอันสวยและงดงามมากๆเลย นี่ค่ะ ปูสวยมากเลยสะพานตรงนู้นเราไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะทุกคน สุดสายปลายทางแล้วค่ะ ป่าชายเลนค่ะทุกคน ข้างล่างนู้นก็จะเป็นทะเล ทะเลที่น้ำยังไม่ขึ้นมานะคะ ธรรมชาติร่มรื่นมากมากทุกคน ด้านนู้นก็จะมีทางเดินเหมือนกันนะคะทุกคนไป ต่อคลิปคลิปยาว อันนี้สุดป่าชายเลนแล้วนะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นทะเล ตอนนี้เราก็จะพาทุกคน
ปู
อย่าจับ อย่าจับค่ะ อย่าจับ ธรรมชาติลงขึ้นมา เข้าบ้านขี้ดื้อเลยพี่น้อง ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมา แสดงว่าตอนกลางคืนน้ำน้ำตรงนี้เต็มหมดเลยเนาะ
อืม
ช่วงนี้น้ำจะลดทุกคน เป็นป่าชายเลนที่กว้างมาก
ลมทะเลนี่เหนียวนะ ลมทะเลพัดมาทะเล
เอาเต้นไปดิ
ลมทะเล
พ่อพ่อ พ่อไม่รู้แล้ว
มาทะเล
เอาร้องเพลงไป
กันตรึม
อ่ะร้องเพลงไป ชมบรรยากาศไปร้องเพลงไปเอาร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เที่ยวกันสองตายายพี่น้องเมื่อนี้ เที่ยวตามป่าตามนี่แหละตามป่าชายเลนนี่แหละ จะมาดูนกหารู้ไหมว่า นกเขาหมดฤดูกาลแล้วนกนางนวล เหลือแต่นก กับอะไรนะ
กาบบัว
นกกาบบัวทุกคน กลางคืนน้ำก็จะขึ้นมาแถวเนี้ย แถวเนี้ยทุกคน คือน้ำก็จะท่วมหมดเลยแถวเนี้ย กลางคืน
นี่แม่ปลา
ไหน
ปลากะละมัง
อ๋อปลา กะละมัง